เอาเลยครับผมกราบสวัสดีเลยนะครับผม NayKritTH และเราอยู่กันในเกม Fruit Battlegrounds อีกแล้วนะครับทุกคนครับ ก็เรียกได้ว่าเพิ่งอัดคลิปไปไม่กี่อาทิตย์ไม่ถึงเดือน มีอัปเดตเข้ามาใหม่ก็คือเป็นผลมังกรเข้ามานะคุณครับ ค่อนข้างเฟี้ยวมากๆ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ก็ขอบคุณรหัสทางบ้านด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นคนเดิมกับที่ให้ยืมรหัสเกียร์สี่เมื่อคลิปที่แล้วเลยยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเค มาเลย ดูที่รูปแบบโมเดลของผลปีศาจกันก่อนว่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผม ส่วนตัวเนี่ยโอ้โห แล้วพี่แกมาแบบเรืองแสงไงประเด็น dragon ระดับ mythic โอกาสได้คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคุณ และคือต้องเข้าใจว่ารหัสเนี้ยเป็นรหัสหลักนะ ผมบอกให้การที่รหัสหลักมีผลนี้ได้เนี่ย คือมันต้อง the best มากๆเลยนะทุกคน เพราะปกติคือจะแบบ ไอ ดี reroll กันไงอะไรอย่างงี้เนาะโอเคมาเรามาดูทางด้านของ rate สุ่มกันบ้าง ตอนนี้คือเขาเพิ่มระดับมาหนึ่งระดับจากเดิมที่เป็นแค่ legend ตอนนี้มี mythic เข้ามาซึ่งเป็นผล dragon เป็นผลแรกครับผม เปิดประเดิมมานี่คือผลโหดนะ โอกาสออก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเรียกได้ว่า คือคุณคุณไม่ต้องเล่นหรอก <laughs> โอกาสแค่นี้คือคุณไม่ต้องเล่นหรอกนะครับผม เออนะฮะเรียกได้ว่าเป็นผล mythic ที่ค่อนข้างได้ยากมากๆนะครับผมโหแล้วนี่คือยิ่งยิ่งรหัสหลักด้วยอ่ะผมว่าเจ้าของนี่คือเขาต้องดวงดีมากๆเลยนะทุกคนนะโอเคไปเราไปลุยกันในเกมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเลเวลก็ไม่ใช่ย่อยๆนะครับผมเลเวลสองร้อยกว่าป่ะเหมือนที่เขาบอกมาโอ้โหสามร้อย <laughs> บอกเลยว่าตบไก่มันมันนะครับผมตบไก่มันมันโอเคโซยาวเหมือนเดิมแสดงว่าไม่เกี่ยวกับผลปีศาจโอ้โหขวามือมีหลอดแปลงร่าง จะแปลงร่างมังกรงั้นเหรอพ่อหนุ่มโอเคนะครับผมโอเคเราดูคณะของ skill แรกครับอะไรเอ่ย อย่าเวอร์นะ ชาร์จที่ปากอย่างนี้ได้เหรอ เอ้ยโอ้โห <laughs> What the fuck เป็นมังกรพ่นไฟนะครับผมโอ้โห โคตรโหด นะครับเปิดมา skill แรกนี่ก็คือถือว่าวงกว้างนะจริงๆถ้า skill เมื่อกี้วงไม่กว้างจะเป็น skill ที่แบบใช้ยากมากแต่นี่คือวงกว้างแล้วก็สวยมากไงอะดู ไกลไหมโอ้โหไกลด้วยโอ้โหตรงนั้นก็ถึงอะถึงปะวะหรือมันติดตรงนี้ <laughs> ช่างมันโอเคนี่คือ skill แรกนะครับผมเดี๋ยวขอทำความเข้าใจกับ skill ก่อน skill สองกรงเล็บมังกรปะ เฮ้ยง้างแบบนี้ ยังไง โอ้โหเหมือนเป็น skill แบบ skill ที่ต้องพุ่งไปหาตัวนะครับผมทุกคนครับน่าจะเป็น skill ท่าทางนะโอเค เลขสามครับผม อุ้ย อุ้ย คำรามเลยเหรอ นะฮะคำรามมังกรอุ้ยเหมือนฮาคิราชันมากนะคุณเอาจริง นะผมเออนะฮะต่อไปครับผมอะไรเอ่ย ชาทิพโอ้โหชาที่หัวเลยเนี่ย อุ้ยอุ้ย โอ้ปล่อยลำแสงออกลงมาจากพื้นนะครับผมโอเคประมาณนี้ ต่อไปเลขห้าดูนะฮะเลขห้าดู อ่าเลขห้า เลขห้าเลขห้าโอเคเมื่อกี้กดไม่ติด ระเบิดปะโอ้ยเหมือนเหมือนเอ็มมาคีเลยอะนะครับผมลองลองปาดูสิอันนี้ใหญ่เต็มที่นะ ไป โดนโดนนานอยู่นะโอ้โห โอ้ยดูโอ้โห skill โคตรเวอร์เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรเอ่ย bug หรอ skill bug กันเนี่ย <laughs> ถึงขั้น skill bug เลยนะครับผมโอเคต่อไปครับผมคือ transform หรือว่าเป็นร่างของมังกรนั่นเองซึ่งเราจะยังไม่เล่นในตอนนี้นะครับผมเราจะไปใช้ skill ธรรมดาก่อนอ่ะด้านหน้ามีหนึ่งคนละผลไฟกับผลอะไรเนี่ยผลอะไรอ่ะ เล่นด้วยได้ไหมขอเล่นด้วยได้บ่เพื่อนเพื่อนขอเล่นด้วยได้บ่อืมโดนไปเพื่อนไปนะเอาขึ้นฟ้าไปก่อนอันนี้มาแล้วครับผมทุกคนครับ skill แรกฮะโอ้ผลไม่นี่ไงโดนไปผลเลยนะผลตุ่มเนื้อนะครับผมโอเคแม่อ้าวใครเดินใครตามอ้าวสวัสดีเพื่อนตามเหรอฮะโอ้โหไม่ถึงด้วย เอ้ยเอ้ย skill โดนยากกันเนี่ยเอาจริง skill โดนค่อนข้างยากนะเออคำรามไปหนึ่งทีไปปล่อยขึ้นฟ้าไปก่อน โอเค โอ้โหโอ้โอ้เช็ดเช็ด อ้าวสวัสดีเพื่อนโอ้ยอัดหน้าเลยละกันเพื่อนอืมตายครับผม <laughs> ศพแรกไปทันทีทันใดนะฮะ skill วงกว้างมากโอเค แต่ตอนนี้หลอดเรายังไม่เต็มนะเราไม่สามารถแปลงร่างเป็นมังกรได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเขาเรียกว่าไปแรดก่อนนะครับผมไปแรดที่อื่นก่อนนะ จะไปปล่อย skill หูเลเวลสามร้อยผมถามจริงเจ้าของ เจ้าของเจ้าของเขาแบบฟาร์มแบบโหดมากนะครับผมทุกคนโอเคฮะด้านหน้าเป็นผลความมืดนะครับผม โอเค สวัสดีเพื่อนขอ double kill ได้ไหมเอ้ยโอ้โหแล้ววะแล้วคือเขาแทรกกลางเฮ้ย มาแล้วว่ะผลยาง บ้าวะเออผลผลคุมผลคุมมาเอาเพื่อนเออขอสักทีโอ้ยแล้วหมุนแบบนี้ตายเลยนะครับผม skill แรกไปก่อนอัดหน้าไปเพื่อน หวัดดี โอ้ยโอ้ย นัวตีไม่เข้าหรอกพ่อหนุ่ม ตีไม่เข้าหรอกพ่อหนุ่มพี่มันแข็งแกร่งเกินไปพี่ให้ลุมเลยไป พี่โอ้ยมันก็นัวไปอย่างเงี้ย มันก็นัวไปคำรามไปก่อน ปล่อยขึ้นฟ้าโอเค โอเคเขาล้มแล้วนะฮะแล้วก็อัดไปหนึ่งที หวัดดีเพื่อนปึ้งโอ้โหเขาบล็อกทันว่ะ แล้วเป็นงานจัดเออ skill แรกไกลนะถ้ายิงมันแม่นนี่คือโหดมาก โอเคต้องเล่นจาก shift lock ละเออโอเคไม่โดน อะไร หนีไปไหนเพื่อนปล่อยขึ้นฟ้าไปก่อน โดนไหมโดนแหละ โดนด้วยเรียบร้อยแตกครับผมคนเดิมนะทุกคนโอเคมีใครเปล่าเท่าห้าหน่อย ขอห้าวเฮ้ยส่วนตัวว่าเล่นเล่นค่อนข้างดีนะสำหรับผลมังกรนะครับผมแต่ถ้าชิปล็อกเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย เออก็โอเคอยู่เพราะมันก็ค่อนข้างกว้างแต่มันจะโดนยากนิดนึง นะฮะโอเคเท่าที่เล่นมานี่คือรู้สึกว่าชอบเกียร์สี่เกียร์ห้ามากกว่านะเอ้ยไม่ใช่สิเกียร์อะไรนะเออรู้สึกว่าชอบเกียร์สี่คลิปที่แล้วมากกว่าใครที่ไม่เคยดูก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับผมทุกคนโอเคด้านหน้าเจอหนึ่งคนนะเราแบบว่าไล่แบบ non-stop นะครับผมเปิดคลิปมานี่ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยคือรีวิว skill แล้วก็เล่นเลย <laughs> นะครับผมโอเค นะฮะก็เป็นผลของไคโดนะครับผมเผื่อใครไม่รู้นะฮะโอเคเป็นมังกรเนาะ มาอุ้ยผลไฟซะด้วยสวัสดีเพื่อน ไฟเจอไฟหน่อยไหมปึ้งอัดไปทีนึงไม่โดนหรือเปล่า โดนไหมไม่โดนนะฮะและไล่แบบ non-stop เอออัดไปหนึ่งที skill สองอัดไปทีหนึ่งเพื่อนแล้วก็คำรามต่อ ปล่อยเลเซอร์โอเคปล่อยชาร์จด้วยไม่เป็นไรแล้วก็ปล่อยต่อด้วยนี่ล่วงครับผม <laughs> เอาเอาเอาเฮ้ยเอาลูกสองเลยอุ้ยเมื่อกี้แบบ skill โคตรจะแรง ตีแรงมากนะครับผมทุกคน skill แรงจัดเลยนะครับผม เขาค่าหัวอยู่ที่แสนสี่แล้วตอนนี้จริงๆอ่ะมันมันมีเหมือนมันจะมีเกาะใหม่เป็นเกาะวานุนะแต่ผมไม่รู้ว่าไปยังไงใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะฮะ พอดีผมไม่ได้ติดตามข่าวสารเกมอะไรมากมายหรอกแต่ว่าพอรู้อยู่ว่ามันมีแบบเกาะวานุมาไงประเทศวานุนะผมอยากจะลองไปเล่นเหมือนกันเห็นว่ามีแต่คนเก่งๆนะฮะเรามาตบไก่แบบนี้ก็น่าเบื่อเหมือนกันนะ <laughs> โอเคเอาเป็นว่าเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะสำหรับใครที่อยากจะดูเกาะวานุไปเล่นเกาะวานุกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ขอตบไก่เกาะนี่ก่อน <laughs> โอเคตอนนี้เรา stamina เราครบหนึ่งร้อยนะทุกคนนะเราสามารถแปลงร่างเป็นมังกรได้ละ สวัสดีคุณอ๋อมากันสองตัวสวัสดีเพื่อนขอเบลนหน่อยเด้ขอเบลนอือเต็มเต็มไปโดนไหมเนี่ย อ่าสวัสดี เอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย skill สองเหมือนจะล็อกนิดนึงนะผมว่า โอเค ปล่อยไปทีนึง โอ้โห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 เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเพื่อนเต็มตัวตายได้เลย ไม่โดนฮะแต่ว่าผมเนี่ยโดนเต็มๆ ปล่อยไปทีนึงอุ้ยถามจริง หลบได้เสย ผลแสงมาว่ะ อัดไปทีนึง นี่ไง โอเคเราขออนุญาตใช้ skill สามแบบว่าค้างๆหน่อยนะเพราะไม่ได้ใช้ skill สามครั้งแบบเลยอะนะครับผม ที่ไหนนะเพื่อน เพื่อนจะหนี คำรามหน่อย คำรามโดน damage รัวๆนะครับผมแล้วกดค้างแบบนี้ก็โดนจนตายไปเลยครับโอ้โห โคตรตึง ผมบอกให้ skill สาม <laughs> วงใกล้ไปหน่อยแต่ถือว่าเป็น skill ที่โกงมากนะ อยู่ไหนแล้วเพื่อน อยู่นู่นเปงโอ้โหโดนด้วยไงเออเอาจริงก็โดนไม่ยากนะอาจจะเป็นพวกผมเองอะที่แบบยิงไม่โดน แม่นะครับผมโอเคเราปล่อยขึ้นฟ้าไปก่อนนะ ขึ้นฟ้าไปก่อนเพื่อน ลงมาโดนคนอยู่นะแต่แต่แต่คือยังไงแต่คือยังไงปล่อยลูกบอลเกงกิไปแล้วโป้งเม็ดเดียวเน้นๆล่วงเลยโอ้โหแล้วมันมันเป็นลูกบอลที่แบบทำ damage ต่อเนื่องไง นะครับผมแล้วพี่แกอย่างแรงไม่ได้มาเล่น น่าจะไม่มีละเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งโน้นนะ
ร้าน Bubble Shop ร้านบริการเติม Robux กด game pass กดผลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy Anime Punch Simulator รวมถึง Clicker Simulator ครับ ไม่เพียงเท่านี้เขายังมีอีกหลายๆ map แต่ถ้าต้องการกด map อื่นเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ลองสอบถามทางร้านดูได้ แอดมินตอบเร็วบริการดี ไม่เพียงเท่านั้นยังขายถูกถูก บริการไก่ตันทางร้านก็มีนะครับ ไก่ตันจะเฟี้ยวแค่ไหนลองไปดูรีวิวคนใช้บริการจริงดีกว่า บอกเลยว่าปังปุริเย่ไม่เพียงเท่านี้เขายังมีบริการรับฟาร์มในอื่นๆอีกมากมายให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปจับจองกัน ไปใช้บริการร้าน Bubble Shop ได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ หรือจะพิมพ์ไปก็ได้นะครับผม B U B B L E S H O P นะครับ โอ้โหตัว B จะเยอะไปไหนวะเนี่ย
มาแล้วเพื่อนอยู่ไหนกันบ้างเดี๋ยวผมลองแปลงแปลงร่างเป็นมังกรนะตัวจีนะตัวจี โอ้ยแล้วแปลงแบบ แปลงแบบ โนอีโก้อะคือแปลงเลยไงประเด็น บินได้ไหมเนี่ย อุ้ยบินไม่ได้นะมันจะเป็นกระโดดอย่างเดียว โอเคโอ้โหแต่ต้องยอมรับว่าโมเดลแกสวยจริงนะเออนะครับผมโมเดลแกค่อนข้างสวยเลย มา skill แรก โอ้โหแล้วเป็นท่าแบบนี้ น่ะ skill สอง อุ้ยขึ้นพายุแล้วบินได้ด้วย skill นี้โอ้โห หวานนะครับ skill นี้ผมบอกให้ โอเค skill สามดูครับผม มันจะมีบาง skill ที่ไม่เปลี่ยนนะ คำรามนะคือมีตกมารัวแบบนี้เราสามารถกดค้างได้เลย โอเคเปิด skill หนึ่งใส่เพื่อนไปก่อนเลยทีแรกครับผมอุ้ย damage เหมือนจะเพิ่มด้วยปะ เมื่อกี้ แต่มัน dash ไม่ได้นี่คือข้อเสียแต่เป็น skill สองที่ปั่นไง แล้วปั่นรัวๆแล้วขอปั่นรัวๆหน่อยเพื่อนขอปั่นรัวๆ <laughs> เอ้ยปั่นรัวๆก็มาว่ะเอ้าผลน้ำแข็งเหรอ ผลน้ำแข็งเหรอโดนพ่นไฟมาหนึ่งทีอุ้ยคนนี้เลือดเยอะเนี่ย โอเค skill สามคำรามไปทีหนึ่งล่วงครับผม เฮ้ย skill สามโหดนะเอาจริงคือถ้าสมมติว่ามันโดนอ่ะมันไม่สามารถไปไหนได้ไง เออเป็น skill ที่ค่อนข้างโกงเลยนะ อ้าวอันนี้เราห้าวใช่ไหม เอาพ่นไฟไปหนึ่งที ห้าวนะนะขอปั่นหน่อยเพื่อนขอปั่นหน่อยเอ้ยปั่นปั่น มาแล้ว skill ปั่นครับซ้ำ damage รัวๆ แล้วก็ skill สามต่อครับผม นี่แหละมันต้องโดนบ้างแหละใช่ไหมโดนไหมเนี่ยไม่โดนเลย คุยผลกุระมาว่ะ หนวดขาวเหรอโบลอสด้วย <laughs> โบลอสใช่ผลกุระมาดีบวกกันอุ้ยโดนขึ้นน้ำอุ้ยเอ้ยเอาว่ะเจอโบลอส skill สามคืออะไรอ่ะเอาผมใช้ skill อะไรไปวะเนี่ยเอาเอา เอา เอาผมงงตอนนี้คือเราค่อนข้างเสียเปรียบเพราะเราเป็นเป้าใหญ่นะเป้านิ่งโอเค ร่วมไปก่อนเพื่อนหนึ่งตัว นะครับผมตรงนี้มีผลแสงฮะแล้วปั่นแบบ non-stop ไงประเด็นโอ้โห skill ปั่นโคตรถูกใจอ่ะ สวัสดีเพื่อนขอทีนึง รัวๆไปโอ้ยบ้าเอ้ยเพื่อนแม่งเอาเรื่อง อ๋อ skill นี้ก็ยิงขึ้นฟ้าเหมือนเดิมนี่ใช่ไหมอู้แต่เหมือนเอฟเฟกต์จะแรงขึ้นนะอุ้ยแรงมากอะเข้าทียี่สิบเจ็ด อ่ะต่อไปคืออะไร โอ้โหแล้วเพื่อนแกแบบ อ๋อ skill นี้ก็เหมือนเดิมโอเคล่วงไปครับผม damage อุ้ยได้เข้าหัวพันกว่า skill ที่เลขห้าเหมือนเดิมนะเหมือนเหมือนจะว่าจะเปลี่ยน skill คือ skill สอง สามแล้วก็เออประมาณสองสาม skill คือ skill สองก็จะเป็นปั่นใช่ไหม skill สามก็จะเป็นแบบนี้ จากเดิมที่เป็นแดงๆแต่ว่านี่คือคำรามลงมาก็จะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ไปเลยนะครับผมเปลี่ยนสีด้วยนะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับผลมังกรนะครับผมโอ้โหค่อนข้างเท่เลยนะฮะเสียดายคือแกบินไม่ได้ไง บินได้แหละแต่คือมันบิน skill สองอะบินแค่เนี้ยสวัสดีเพื่อนอืมขอปั่นทีนึงได้ไหม ขอปั่นทีนึงปั่นแบบ non stop โอเคช่วงนี้ดูจานเจบ่อยนะฮะก็จะใช้คำของแกบ่อยหน่อยอันนี้ต้องขออภัย เอฟ ซี จานเจด้วย <laughs> โอเคฮะไปครับผมแล้วคำรามโอ้โห อันนั้นเกียร์สี่นะประเด็นใช่ไหมน่ะ โอเคผมผมว่าผมเจอผมเจอเกียร์สี่ ผมเจอ ซี เอส Lumber จัดไปพ่อหนุ่ม จัดไปพ่อหนุ่มจัดไปพ่อหนุ่มยิงขึ้นฟ้าไปก่อน โดนล่วงไปครับผมโอ้โหเอาจริงค่า skill ยิงขึ้นฟ้าคือโหดมาก คือถึงแม้ว่าแกจะเป้าใหญ่จริงใช่ไหมฮะไม่ใช่เป้าใหญ่แบบเป้าตรงนั้นนะคือเป็นเป้าหมายใหญ่อะคือตัวใหญ่อะเออแต่ว่าแบบว่า skill ของผลมังกรอะมันทำให้แบบโจมตีรอบด้านไงประเด็นอะเออมันก็เลยทำให้แบบผลมังกรนี่เป็นเก่งนะผมมองว่าเก่งมากแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยถามว่าระหว่างเกียร์เกียร์สี่ผลมังกรอะชอบอะไรผมชอบเกียร์สี่มากกว่านะ <laughs> มันดูเล่นมันกว่านะครับผมเออเนี่ยฮะ โอเคสวัสดีสาวน้อย สวัสดีสาวน้อย นี่ สวัสดีสาวน้อย ล่วงไป <laughs> เออสวัสดีสาวน้อยล่วงไปก่อนโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับผมมังกรใครที่อยากจะเล่นก็ ไปหาเล่นได้บอกเลยว่าไม่ได้หาง่ายๆนะครับผมบอกเลยครับว่าหาค่อนข้างยากเลยนะ <laughs> เพราะว่ามันแบบโอกาสสุ่มน้อยจริง น้อยจริงอะไรจังน้อยจังอะไรจริงเลยนะครับผมยังไงก็ใครที่สุ่มอยู่ก็สู้ๆนะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าของรหัสอีกทีหนึ่งนะครับผมที่อุตส่าห์ให้มายืมสองคลิปแล้วนะคลิปแล้วก็เกมสี่คลิปนี้มังกรเดี๋ยวดูว่าผลใหม่เนี่ยจะเป็นผลอะไรแล้วกันนะครับผมยังไงก็รอติดตามนะฮะโอเคก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ